สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมุกก็จะมาแจ้งโปรพิเศษสำหรับครีมของแบรนด์เคลานนะคะ ซึ่งเป็นครีมที่ช่วยดูแลในเรื่องของฝ้ากระใบหน้าที่หมองคล้ำดูแลในเรื่องของสิวทุกชนิด ดูแลในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีครีมเมลาสมานะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นครีมบำรุงในช่วงก่อนนอนนะคะ แล้วก็ Absolute Aura Rose ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Day Cream แล้วก็เป็น Night Cream ได้ด้วยค่ะ ใช้คู่กันเห็นผลดีมากๆค่ะ ซึ่ง1เซตนี้นะคะราคา 550 บาท แล้วก็ส่งฟรีทุกช่องทางค่ะ และก็โปรนะคะ 4 เซตเนี่ยค่ะ 4 กระปุกนี่นะคะ ก็อยู่ในราคา 900 บาทค่ะ แล้วก็แถมเจลว่านหางจระเข้ให้อีก 1 กระปุกนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆค่ะ ส่งให้ฟรีทุกช่องทางนะคะ ปลายทางก็ส่งให้ฟรีค่ะ ใครที่มีปัญหาฝ้านะคะ ที่ฝังลึกเป็นมานานหลายปี ใช้ครีมมาแล้วแบบ108,900นะคะ ก็ไม่เห็นผลไม่ดีขึ้นเลย ลองเปิดใจได้ค่ะ อยากให้ทดลองเปิดใจมากๆค่ะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ การันตีค่ะว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ ไม่มีสารที่เป็นอันตรายนะคะ หลายๆ คนอาจจะเห็นผลช้า หลายๆ คนก็อาจจะเห็นผลเร็วค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนค่ะก็ใช้ประมาณอาทิตย์เศษฝ้ากระจางลงแล้ว บางคนก็ยังไม่หมดกระปุกยังไม่หมดเซตเลยนะคะ ฝ้ากระจางลงใบหน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ อยากให้ใช้ต่อเนื่องนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เป็นครีมที่ไม่มีสารที่เป็นอันตรายนะคะ อาจจะเห็นผลช้าหน่อยค่ะ แต่ขอให้เราใจเย็นนิดนึงนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สารสกัดทุกตัวนะคะ เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศทุกตัวค่ะ เหมาะกับทุกสภาพผิว ผิวที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ อยากให้ลองเปิดใจมากๆค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ